สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องสมบัติอื่นๆของเลขยกกำลังนะคะ ของน้องๆระดับชั้นม.2 ค่ะ เรามาดูกันว่ามันมีสมบัติอะไรอีกนะคะ มาอันแรกเลยค่ะ เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลังค่ะ8ยกกำลัง4เท่ากับ2ยกกำลัง3นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง4หมายความว่า2ยกกำลัง3เนี่ยเป็นฐาน4เนี่ยเป็นเลขชี้กำลังเท่ากันไหมเท่ากันเนาะเพราะว่า2ยกกำลัง3เท่ากับ2คูณกัน3ตัวใช่ไหม2 2 4 4 2 8ก็เท่ากันนะคะเช่นลบ2ยกกำลังลบ3ทั้งหมดยกกำลัง5นะคะเป็นเลขยกกำลังที่มีจุดๆๆเป็นฐานอะไรเป็นฐานคะลบ2ยกกำลังลบ3ค่ะเป็นฐานนะคะและมี5นะคะเป็นเลขชี้กำลังค่ะหมายความว่าอะไรหมายความว่ามีลบ2ยกกำลังลบ3คูณกับลบ2ยกกำลังลบ3คูณกับลบ2ยกกำลังลบ3คูณกับลบ2ยกกำลังลบ3มีกี่ตัวละ1 2 3 4ขาดอีก1ตัวคูณกับลบ2ยกกำลังลบ3นะคะน้องๆดูว่าฐานเหมือนกันยัง ฐานเหมือนกันแล้วนะคะทุกตัวเป็นลบ2เหมือนกัน ถ้าเกิดฐานเหมือนกันคูณกันเราจะนำเลขชี้กำลังมาบวกกันถูกปะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะลบ3บวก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 ลบ3ได้เป็นลบ15อ่ะครูดาวมีเทคนิคมาบอกถ้าเกิดน้องๆเจอแบบนี้นะคะตรงนี้เราสามารถเอามาคูณกันได้ลบ3คูณ5ได้ลบ15ได้เท่ากันเลยเป็นลบ2ยกกำลังลบ15โอเคนะ อ่ะมาอันที่2ค่ะ เลขยกกำลังที่มีฐานอยู่ในรูปการคูณของจำนวนหลายๆจำนวนค่ะเมื่อ a และ b เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0และ n เป็นจำนวนเต็มค่ะ ab a คูณ b นะคะยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n นะคะหรือว่าแจกแจงแบบนี้ก็ได้5คูณ7ทั้งหมดยกกำลัง3ก็จะได้เท่ากับ5ยกกำลัง3คูณ7ยกกำลัง3 5คูณ7ทั้งหมดคูณ5คูณ7ทั้งหมดยกกำลังลบ2ก็จะเป็น5ยกกำลังลบ2คูณ7ยกกำลังลบ2 5คูณ7ยกกำลัง0มันก็คือ5ยกกำลัง0คูณ7ยกกำลัง0แต่ว่าจำนวนใดๆก็ตามยกกำลัง0ก็จะได้เท่ากับ1นะคะข้อนี้มอง5คูณ7ยกกำลัง0เนี่ยตอบ1ได้เลยได้ไหมได้เลยนะคะ อ่ะ อันต่อไปนะคะ3คือเลขยกกำลังที่มีฐานอยู่ในรูปการหารของจำนวนหลายจำนวนค่ะ เมื่อ a และ b เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0และ n เป็นจำนวนเต็มนะคะ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n ส่วนด้วย b ยกกำลัง n เช่น2ส่วน7ทั้งหมดยกกำลัง3ก็จะได้เท่ากับ2ยกกำลัง3ส่วนด้วย7ยกกำลัง3 4ส่วน5ยกกำลัง7ทั้งหมดยกกำลัง7ก็คือ4ยกกำลัง7ส่วนด้วย5ยกกำลัง7นั่นเอง โอเคนะ ทีนี้เรามาหาผลลัพธ์กันดีกว่าค่ะ ข้อ1ค่ะ5ยกกำลัง0ทั้งหมดยกกำลัง0โอ้โห ง่ายมากเลยนะคะคืออะไรคะ คือ1ค่ะน้องๆเพราะว่าอะไร จำนวนใดๆก็ตามยกกำลัง0จะได้1นะคะ ทีนี้มาดูข้อ2บ้าง5ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะหมายความว่าอะไร หมายความว่า เราสามารถเอาตรงนี้ คูณกันได้เลยเนาะเป็น5ยกกำลังอะไรคะ3ลบ3คูณลบ2ได้6ทีนี้5ยกกำลัง6ได้เท่าไหร่5คูณกัน6ตัว1 2 3 4 5 6ตรงนี้เป็น5 5 25คูณ25 25คูณ25คูณ25 1 2 3 4 5 6 25 25ได้625เอา625มาคูณ25 5 5 25ใส่5ทด2 5 2 10เป็น12ทด1 5 6 30เป็น31 1 2 3 4 5 6นะคะ2 5 10ใส่0ทด1 2 2 4บวก1เป็น5 2 6 12 5 2 6คำตอบเลยเป็น 15,625 นะคะ5ยกกำลัง6นะคะ ทีนี้มาดูข้อ3ข้อ3จะเป็น4ยกกำลังลบ1ยกกำลังลบ2หารด้วย2ยกกำลังลบ5ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะทีนี้ครูดาวจะเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน4ยกกำลังลบ1 ยกกำลังลบ2นะคะทีนี้2อันนี้มันอยู่ข้างนอกสุดใช่ไหมครูดาวก็คูณเข้าไปอีกทั้งหมด ยกกำลัง2แบบนี้ ส่วนด้วย2ยกกำลังลบ5ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2อันนี้เราก็จับมันมาคูณกันกลายเป็น4ยกกำลังอะไรคะลบ1คูณลบ2ได้2 2คูณ2ได้4ส่วนด้วย2ยกกำลังลบ5ลบ5คูณ2ได้ลบ10ลบ10คูณ2ได้เป็นลบ20อ่ะทีนี้นะคะ ครูดาวจะเอา4ตัวนี้ เขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก็คือ2ยกกำลัง2ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง2ยกกำลัง4ส่วนด้วย2ยกกำลังลบ20 2ตัวนี้ก็จะเป็น2ยกกำลัง2คูณ4ได้8ตัวนี้ฐานเหมือนกันแล้วถูกไหมฐานเป็น2เหมือนกัน ฐานเป็น2เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดเอามาหารกันก็คือเอามาลบ ลบแล้วก็ลบ20น้องๆดูดีๆนะลบตัวนี้มาจากมันเอามาหารกันส่วนลบ20เนี่ยมาจากตรงนี้ ลบเจอลบกลายเป็นบวกมันเลยกลายเป็น2ยกกำลัง8บวก20คำตอบเลยเป็น2ยกกำลัง28นั่นเองค่ะ โอเคไหมทันนะคะน้องๆยังไงเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ เข้าใจบทเรียนกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดเข้าใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NockAcademy นะคะ ดาวน์โหลดฟรีเลยค่ะสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ